ขนมโคนะคะ มาดูส่วนผสมของขนมโคว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะ ขนมโคจะประกอบไปด้วยในส่วนของที่เป็นไส้ขนม แล้วก็เป็นแป้ง ที่ใช้หุ้มไส้ขนมนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำกะทิที่สามารถจัดเสิร์ฟไปพร้อมกันนะคะ ส่วนผสมของ ตัวไส้นะคะ จะประกอบไปด้วยมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดเป็นเส้น น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าเป็นชิ้น ใหญ่ก็อาจจะต้องมีการหั่นซอยให้มีขนาดเล็กนิดนึงเพื่อที่จะสามารถละลายเข้ากันได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีส่วนของแป้งข้าวเหนียวค่ะ ในส่วนของแป้งเราจะใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำร้อน นะคะ นวดพอนิ่มมือแล้วก็นำ ไปปั้นหุ้มกับไส้ขนมนะคะ พอมาส่วนในของน้ำกะทิก็จะประกอบไปด้วย หัวกะทิค่ะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้านะคะ เล็กน้อย แล้วก็เกลือนะคะ เพื่อปรับรสให้มีความเค็มหวานที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ มาดูส่วนผสมที่เราจะต้องเริ่มทำนะคะ ก็คือเราจะทำ ไส้ขนมก่อนนะ มะพร้าวที่เราใช้ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ พยายามขูดให้เป็นเส้นที่ฝอย ถ้าเกิดเราขูดเป็นชิ้นใหญ่ๆ เวลานำไปผัดไส้ มันจะทำให้ไส้ขนมของเราไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ ก็คือชิ้นมะพร้าวจะใหญ่เกินไปนะคะ ให้เราใส่มะพร้าวทึนทึกลงไปในกระทะทองได้เลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้อาจจะเปิดไฟนะคะ เบาๆก่อน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยให้การละลายของน้ำตาลละลายได้ดีมากขึ้น ผัดให้น้ำตาลเริ่มละลาย ไฟที่ใช้ก็คือเป็นไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ ให้มีความหอมมากขึ้นนะคะ หรือว่าทำปริมาณมาก สามารถที่จะเคี่ยวตัวน้ำตาลนะคะ ให้ละลายเดือดแล้วก็มีความหอมก่อน จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวลงไปนะคะ แต่ถ้าเราทำปริมาณน้อยวิธีนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ อันนี้แนะนำไว้สำหรับเราทำปริมาณมาก ให้ใช้วิธีการ ผสม มะพร้าวเราใส่มะพร้าวลงไป แล้วก็อาจจะมีน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลมีความหอมเดือดฟูก่อน จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวตามลงไป แล้วก็ผัดอีกสักนิดนึงก็จะสามารถใช้ได้นะคะ ในตำรับนี้เราจะใส่ส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวลงไปด้วย เพื่อที่จะให้เกิดการเกาะตัวกันได้ดีมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็เราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของ ความหวานของไส้ได้ ถ้าเกิดเราต้องการให้มีความหวานน้อยลงนะคะ ก็อาจจะมีการปรับลดน้ำตาล ซึ่งแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็น ตัวที่จะช่วยให้ไส้ขนมเนี่ยสามารถยึดเกาะกันแล้วก็ปั้นด้วยกันได้นะคะ การที่เราเติมแป้งเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยให้การเกาะตัวของไส้เนี่ย ได้ดีขึ้นนะคะ โดยการลดความหวานลง วิธีการนี้ก็ใช้ได้ถ้าสำหรับคนที่ ชอบความหวานที่น้อยนะคะ สีของตัวไส้เราก็จะเห็นว่าสีของตัวไส้ขนมจะเป็นไปตามสีของน้ำตาลที่เราใช้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำตาลที่เก็บไว้นานนะคะ สีมันจะมีความเข้มมากขึ้น เราก็จะได้ไส้ขนมที่มีความสีที่มันเป็นสีน้ำตาลออกเข้มนิดนึง ถ้าเกิดว่าน้ำตาลที่เราใช้ใหม่ก็จะมีความ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็ยังมีความใสอยู่ การเลือกใช้วัตถุดิบก็สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัตถุดิบ มีผลต่อทั้งสีและก็รสชาติของตัวขนม ถ้าน้ำตาลที่เราเลือกใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆ เราก็จะมีความหอมหวานที่มีความ ละมุนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นน้ำตาลที่มีการแต่งสีแต่งกลิ่น มันก็จะทำให้สีของขนมของเรานั้นออกมาไม่ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ หรือว่าในเรื่องของรสชาติก็อาจจะไม่หอมหวานเหมือนกันที่เราใช้น้ำตาลแท้ๆนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายหมดประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปได้เลยค่ะ นะคะ ค่อยๆโรยลงไป ผัดให้แห้งลักษณะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ พอที่จะปั้นได้ เราก็จะปิดไฟนะคะ อันนี้คือสีของไส้จะมีความเหลืองสว่าง ค่ะแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็น จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อน ถ้าเราชอบไส้ขนมที่มีความหอมด้วยกลิ่นของเทียนอบนะคะ เราก็จะไปอบด้วยควันเทียนค่ะ ก็อันนี้ก็จะเพิ่มลักษณะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของขนมไทยที่ทำให้ตัวไส้ขนมเนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากขึ้นนะ อันนี้พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ในขณะที่เราพักไส้ไว้ให้เย็นแล้วก็ขึ้นรูป เราก็จะมีมาดูส่วนผสมของแป้งนะคะ ส่วนผสมของแป้งนะคะ หลักๆเลยแล้วคือเราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ลักษณะของแป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็ จะมีลักษณะสี ไม่ขาวมากนะคะ เวลาจับดูก็จะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะสากมือนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ ผสมน้ำร้อนลงไปนะคะ หรือว่าประมาณน้ำอุ่น จริงๆส่วนผสมของเหลวที่เราจะใส่ลงไปในแป้งอะค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นก็ได้ หรือจะใช้เป็นน้ำกะทิก็ได้นะคะ ก็จะช่วยให้แป้งมีความนุ่มได้เหมือนกัน นะคะ ใส่ลงไป ค่ะ แล้วก็นวดพอเข้ากัน นะคะ นวดให้แป้งหมดตัวฝุ่นนะคะ เราสังเกตว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าแป้งยังเป็นเม็ดๆ ยังมีส่วนที่เป็นฝุ่นละอองนะคะ ฟุ้งอยู่นะคะ ก็เติมน้ำลงไป นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเรานวดแป้งนะคะ ก็ใช้ตรง ข้อมือตรงนี้ค่ะนะคะ กดลงไปแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับลงมา แล้วก็กดลงไป ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งมันดูแฉะจนเกินไปนะคะ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ อาจจะ วิธีการแรกเลยนะคะ ถ้าเราไม่เพิ่มในส่วนของแป้ง เราสามารถที่จะพักตัวแป้งอะค่ะ ไว้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ ตัวแป้งก็จะดูดน้ำแล้วก็ มีความ ข้นมากกว่านี้นะคะ ก็คือจะแห้งนะ อันนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันนิ่มจนเกินไป ขึ้นรูปไม่ได้ก็ใช้วิธีการพักแป้งไว้นะคะ พอแป้งเริ่มแห้งนิดนึง ดูดความชื้นไปก็จะ ทำให้แป้งกลับมาใช้ได้ หรือถ้าเรา จะใช้วิธีการเติมแป้งเข้าไปก็ได้ แต่วิธีการที่เราพักแป้งไว้จะทำให้ตัวขนมของเราอะค่ะ มีความนุ่มมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลานำไปต้ม เนื่องจากว่ามันจะมีปริมาณน้ำ เยอะก็จะทำให้แป้งไม่กระด้างนะคะ ถ้าจะให้ดีก็นวดแล้วก็พักไว้ประมาณสัก10 นาที เราก็จะได้ลักษณะแป้งที่พอดีนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ เราจะนำแป้งที่เรานวดเรียบร้อยแล้ว พักไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ไป ห่อกับตัวไส้นะคะ ผสมของน้ำกะทินะคะ เราก็จะใช้กะทิที่คั้นเข้มข้นนะคะ ส่วนของหัวกะทิค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ให้คนแป้งข้าวเจ้ากับน้ำกะทิให้เข้ากันก่อนนะคะ ก็คือให้แป้งไม่เป็นเม็ด ละลายให้เข้ากันดีนะคะ ละลายจนกว่าแป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ พอเราละลายแป้งกับกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ นำมาตั้งไฟนะคะ ก็คือเริ่มจุดเตาให้ความร้อนได้เลย คนด้วยไฟอ่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงกะทิก็จะเดือดแล้วก็จะเกาะกันเป็นเม็ดๆนะคะ คนให้กะทิเดือดก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งที่เราใส่ไปจะได้เริ่มสุกด้วย ในขั้นตอนนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ ว่าจะต้องให้แป้งกะทิเข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟให้เดือด เพราะถ้าเกิดเรารีบใส่น้ำตาลลงไป มันจะทำให้แป้งที่เราใส่ลงไปมันไม่สุก แล้วก็จะมีความ สากนิดนึง งั้นก็ต้องให้กะทิกับแป้งเข้ากันดีก่อน แล้วก็เดือด แป้งสุกพองตัวก่อนนะคะ แล้วก็เราถึงจะค่อยใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือลงไป การที่เราใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปอะค่ะ มันจะทำให้ตัวกะทิของเราเนี่ยมีความข้น ถ้าเราจะเสิร์ฟแบบ ราดกะทิลงไปนะคะ ให้กะทิมันข้นแล้วก็เกาะกับตัวขนม ตัวแป้งนี่ก็จะช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้มีลักษณะมันเป็นน้ำเหลวนิดนึงนะคะ ก็ลดปริมาณของตัวแป้งข้าวเจ้าลงนะคะ การเกาะตัวของตัวน้ำกะทิก็จะลดลงด้วยนะคะ อันนี้สังเกตว่าเริ่มเดือดแล้วนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดือดแบบนี้เดือดปุดๆนะคะ เพราะถ้าเดือดพล่านมากๆ ก็มันจะทำให้กะทิของเราเสียลักษณะ ก็คืออาจจะมีการจับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะ ก็จะไม่สวยงาม เนี่ยค่ะ พอเริ่มเดือดแบบนี้แล้ว เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป เกลือจะช่วยปรับรสให้ขนมไทยมีรสที่กลมกล่อมนะคะ มีไม่หวานแหลมจนเกินไป นะคะ คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟพักไว้สำหรับจัดเสิร์ฟกับตัวขนม เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำตาลละลายแล้วนะคะ สังเกตว่าเวลาเราคนใช้ตัวไม้พายกับ กระทะทอง เราจะได้ยินเสียงหรือว่าคือสัมผัสได้ว่า น้ำตาลที่เราใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ละลายหมดแล้วก็จะไม่มีเสียงนะคะ แค่นี้เราก็ปิดไฟ พักไว้นะคะ สังเกตกะทิจะมีความข้นเล็กน้อยเห็นไหมคะ จะลักษณะก็คือจะสามารถที่จะเคลือบตัวไม้พายได้ค่ะ อุณหภูมิที่ลดลงนะคะ จะทำให้การเกาะตัวของกะทิมันจะมีความข้นมากขึ้นนะ อันนี้เราพักไว้ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการ ห่อไส้ขนมนะคะ ในระหว่างที่เราจะนำตัวแป้งที่เรานวดไว้แล้วก็มาหุ้มไส้ขนม เราก็ตั้งน้ำไว้นะคะให้เดือด จากนั้นก็ปั้นไส้ขนมค่ะเป็น ก้อนกลมแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ 10 กรัมนะคะ แล้วก็ในส่วนของแป้งประมาณ 10-15 กรัมได้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็แผ่แป้งนะคะ ออกเป็นแผ่นแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป แล้วก็หุ้ม เราค่อยๆลูบตัวแป้งอะค่ะขึ้นมานะคะ มันก็จะหุ้มมิด จากนั้นก็คลึงเบาๆ พยายามอย่าให้มีช่องว่างระหว่างแป้งนะคะ เพราะเวลาเราเอาลงไปต้มอะค่ะ น้ำอาจจะทะลักเข้าไปได้ การตั้งน้ำให้เดือดก็คือจะต้องเดือดแค่เดือดปุดๆใช้ไฟกลางก็พอนะคะ พอน้ำเดือดแล้วให้เราลดไฟลง ถ้าเกิดมันเดือดแรงมากจะทำให้น้ำในแรงเดือดของน้ำค่ะทะลักเข้าไปในตัวไส้ขนมของเราได้นะคะ ขนมก็จะไม่เหนียวหนึบนะ ใส่ลงไปค่ะ สังเกตนะคะว่าขนมที่เริ่มสุกอะค่ะ สีของแป้ง ก็จะเริ่ม เปลี่ยนสีนะคะ จากสีที่เราเห็นว่าเป็นสีขาวเลย เขาก็จะออกเป็นขาวนวลมากขึ้น แล้วก็ถ้าสุกเต็มที่ขนมก็จะลอยขึ้นมานะคะ ลอยจากน้ำเดือดธรรมดานะคะ ถ้าเราตั้งน้ำเดือดแรงมากๆ บางทีการลอยขึ้นมาเนี่ยค่ะ แป้งอาจจะยังไม่สุก แต่อาจจะเกิดจากแรงที่น้ำมันเดือด มันถึงได้ลอยตัวขึ้น อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ก็ใช้น้ำแค่เดือดปานกลาง ปริมาณน้ำนะคะที่ใช้ในการต้มนะคะ ก็ควรที่จะมีประมาณครึ่งหนึ่งของภาชนะนะคะ ไม่ควรที่จะน้อยเกินไป เพราะว่าถ้าน้อยเกินแล้วก็เวลาเราใส่ขนมลงไปอะค่ะ แทนที่มันจะเห็นลักษณะของขนมที่สุกลอยตัวขึ้นอย่างชัดเจน ก็อาจจะไม่เห็นนะคะ อันนี้ขนมเริ่มสุกแล้วก็จะมีการลอยขึ้นมา พอขนมเริ่มลอยตัวนะคะ ให้ขนมลอยตัวสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 5 วินาทีก็ได้นะคะ ก็คือให้ตัวขนมอะค่ะ ลอยสักระยะหนึ่ง แล้วเราก็ตักขึ้น เนี่ยค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วตักขึ้นมา แบบนี้นะคะ นี่คือขนมที่สุกแล้ว จากนั้นก็เราก็จะผ่านลงมาในน้ำเย็นพักไว้นะคะ เวลาจัดเสิร์ฟก็จะราดด้วยน้ำกะทิ ถ้าเราใส่ขนมลงไปพร้อมกันนะคะ ปั้นทีเดียวแล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกันเวลาตักขึ้นนะคะ มันก็จะตักได้ทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเราทำไปต้มไปก็อาจจะต้องคอยสังเกตดูว่า ขนมชิ้นไหนที่สุกแล้วก็ลอยตัวขึ้นก็ต้องช้อนขึ้นนะคะ เพราะเราตั้งไว้พักไว้ให้นานเกินไป แป้งที่เราใช้หุ้มอะค่ะ ก็จะมี จะดูเละจนเกินไปนะคะ วิธีการจัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้เราจะได้ ตัวขนมโคลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือหุ้มไส้เรียบร้อยแล้ว ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาการจัดตักเสิร์ฟนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟขนมโคนะคะ เป็นรูปแบบนี้ ค่ะ ตักขึ้นมาเลยนะคะ ผักให้สะเด็ดน้ำนิดนึง นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป จะประมาณ 4-5 ลูกก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะราดด้วยน้ำกะทิ อันนี้คือน้ำกะทิที่เราทำไว้เมื่อกี้ สังเกตว่ากะทิเวลามันเย็นนะคะ มันจะมีความข้นขึ้นเห็นไหมคะ จากเดิมเมื่อกี้ แล้วเราก็ราดลงไป ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ขนมโคน้ำกะทินะคะ หรือว่าถ้าจะจัดเสิร์ฟแบบเป็นน้ำขลุกขลิกกว่านี้ก็ได้ โดยการที่อาจจะต้องเพิ่มลักษณะของตัวกะทิ ให้มันดูข้นมากกว่านี้นะคะ แล้วเราก็ตักหยอดลงไปค่ะ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้คือเราก็จะได้ทานลักษณะของน้ำกะทิที่มีความเค็มหวานด้วย